ครับสวัสดีครับทุกท่านนะครับ นักเรียนนักศึกษาที่เรียนลายมือหลักสูตรมืออาชีพ และก็ท่านที่ สนใจในศาสตร์พยากรณ์ลายมือทุกท่านนะครับ ก็วันนี้มีคลิปเสริมให้นะครับ ว่าในเรื่องของลายมือที่มีลักษณะมีโชคมีลาภนะครับ อะไรคือโชคอะไรคือลาภแล้วมีตอนไหนแล้วมีอย่างไรแล้วเป็นจริงหรือไม่นะครับ กับการเป็นหมอดูลายมือ ก็คงหนีไม่พ้นคำถามที่ว่า หนูจะมีโชคลาภไหม จะมีลาภลอยไหม จะร่ำรวยไหม อะไรอย่างนี้แหละนะครับ ก็คงหนีคำถามพวกนี้ไม่ได้หรอกนะครับ เพราะฉะนั้นเวลาเราจะพยากรณ์เนี่ยเราก็ต้องมีหลักในการที่จะ พยากรณ์นะครับ ว่าจะตอบเขาว่ายังไง ที่สำคัญกว่านั้นการตอบไปแล้วก็ต้องมีหลักมีเกณฑ์ในการตอบ แล้วก็ให้ผล ไปในทางที่ถูกต้องเป็นจริงตามที่เราเห็นเราเป็นนะครับ ก็คือมันก็มีหลักในการดูการ บอกการกล่าวอยู่นะครับ ซึ่งถ้าเราเรียนมาด้วยกันตั้งแต่ต้นก็จะพอเข้าใจนะครับ ก็คือดูที่เส้นโชคลาภลาภลอยนะครับ ในมือต่างๆที่ถูกลอตเตอรี่เนี่ยที่ผม เคยนำมาในคลิปต่างๆ เกี่ยวกับเรื่องลอตเตอรี่ก็จะเห็นนะครับว่า มือในกลุ่มที่ถูกลอตเตอรี่ถูกรางวัลหรือมีโชคมีลาภหรือได้รับมรดกเนี่ยก็จะมีตำแหน่งที่คล้ายๆกันก็คือตรงตำแหน่งนี้นะครับ คือตำแหน่งโชคลาภลาภลอยก็คือตรงตำแหน่งที่เขาเรียกว่า เส้นที่ลากจากบริเวณเนินอังคารสูงนะครับ เนินอังคารสูงก็คือพื้นที่บริเวณประมาณนี้นะครับ เส้นที่ลากจากเนินอังคารสูงก็ประมาณนี้นะครับ ขึ้นไปอย่างนี้นะครับ ก็ไปหาเส้นอาทิตย์อย่างนี้นะครับ เส้นอาทิตย์ก็จะมี หรือบางทีก็อาจจะมาจากทางตำแหน่งนี้ก็ได้ หรือบางทีก็จะมีเส้นพุทธขึ้นมาแล้วก็แตกออกอย่างนี้ก็ได้นะครับ อย่างเงี้ยคือลักษณะของมีโชคมีลาภนะครับลาภลอย อย่างนี้นะครับ โอเคอ่ะเดี๋ยวเราไปดูรายละเอียดกันวันนี้ผมมีตัวอย่างเพราะว่า มีคนถูกลอตเตอรี่ ติดต่อกัน3งวดไม่ใช่ใครอื่นไม่ใช่ใครอื่นไกลนะครับ ก็คือคนในครอบครัวผมเอง เดี๋ยวติดตามต่อได้เลยครับ อย่างนี้นะครับท่านที่มาเรียนลายมือกับผมที่เห็นหน้าเห็นตาอย่างนี้ก็จะคุ้นเคยนะครับ ไม่ใช่ใครอื่นไกลก็ภรรยาผมเองนะครับ ก็คือท่านจริงๆท่านไม่ได้มาเกี่ยวข้องกับผมอะไรมากมายหรอกนะครับ ท่านก็มาช่วยอำนวยความสะดวกมาช่วยเหลือผมในเรื่องของการเรียนการสอน เฉพาะวันอาทิตย์นะครับ ส่วนวันอื่นๆท่านก็ทำงานท่านมีตำแหน่งหน้าที่การงานอยู่ที่บริษัทมหาชนแห่งหนึ่งนะครับ ก็เกี่ยวกับการจัดเก็บรายได้ ซึ่งก็ วันวันหนึ่ง ก็มีการจัดเก็บเงิน เป็นหลักร้อยล้านเหมือนกันนะครับ ก็อันนั้นผมขอสงวนที่จะไม่เปิดเผยนะครับ หมายถึงว่าเก็บหนี้เก็บสินให้กับทางบริษัทใหญ่ๆเขานะเดือนหนึ่งก็จะมี เงินที่หมุนเวียนเป็นหลักพันหลายพันล้านนะครับก็ท่านก็เป็นผู้จัดการที่ดูแลในเรื่องการจัดเก็บเงินนะครับที่ผมเอารูปมาโชว์นี้ก็เพราะว่า มันมีลักษณะของลายมือที่มีความโชคดี อย่างที่ท่านที่มาเรียนลายมือกับผมนะครับก็จะเคยดูลายมือของแฟนผมอยู่ว่าเป็นคนที่มีเส้นมรดกแล้วก็มีเส้นโชคลาภนะครับ แล้วบังเอิญนะครับว่า มันก็เป็นเรื่องจริงอย่างนั้นจริงๆผมวันนี้ผมก็เลย ไม่ต้องไปเอาอื่นไกลเอาคนใกล้ตัวนี่แหละนะครับมาเป็นตัวอย่างเป็นเคสศึกษานะครับ ก็ผมจะ ทำลายมือหมายถึงว่าผมจะทำตารางพยากรณ์ ลายมือให้กับตัวเองให้กับแฟนนะครับอยู่เป็นปีเลยล่วงหน้านะครับแล้วผมใกล้ๆผมก็จะมาพูดง่ายๆว่า1ปีเนี่ยผมก็จะทำตารางล่วงหน้าไว้1ปี และใกล้ๆในแต่ละช่วงใกล้ๆเนี่ย 2-3 เดือนข้างหน้าก็จะมาดูทบทวนกันอีกทีหนึ่งอะไรเงี้ยแล้วก็พอเหตุการณ์มันเกิดหลังจากที่มันผ่านเดือนหรืออยู่ในช่วงเดือนเนี่ยเราก็จะเห็นความเปลี่ยนแปลงเคลื่อนไหวนะครับว่ามันจริงไม่จริงยังไงนะครับก็จะได้เป็นการ ทดสอบตัวเองด้วยทดสอบ ศาสตร์พยากรณ์ลายมือด้วยว่ามันเป็นอย่างนั้นจริงหรือไม่นะครับ โอเคนะเกริ่นมาซะยาวเรื่องของเรื่องก็คือภรรยาผมถูกลอตเตอรี่ติดต่อกัน3งวด ก็คือตั้งแต่งวดวันที่16เมษายนนะครับแล้วก็มาถึงวันที่ อะไรเนี่ย16พฤษภาแล้วก็ล่าสุดก็คือวันที่1มิถุนายนนะครับก็จริงๆก็ไม่ได้รางวัลใหญ่อะไรหรอกนะครับไม่ใช่รางวัลใหญ่อะไรมี3ตัวกับ2ตัวนะครับซึ่งก็เป็นเรื่องที่แปลกนะครับก็ติดต่อกัน3เนี่ย3งวดติดกันนะครับก็เกิดมาก็ยังไม่เคยเจอทีนี้ว่าบังเอิญมันได้รับอิทธิพลจากปี ซึ่งผมก็พยากรณ์เป็นปีให้เขาอยู่แล้วว่าปีอายุ44อะไรครับผมอายุ44ปีนะครับ พอเข้าอายุ44เนี่ยก็จะอยู่ในเกณฑ์ช่วงของมรดกโชคลาภ ก็จะได้รับความสำเร็จหลายอย่างรวมถึงมีโชคมีลาภมีลาภลอยด้วยถ้าในมือมีลาภลอยนะครับ ผมมาให้ดูนิดหนึ่งแล้วกันนะครับว่า ลาภลอยที่ผมพูดถึงเนี่ยคืออะไรแล้วก็ทำไมเกิดได้อย่างนั้นนะครับ ให้มาทบทวนเรื่องตารางกันสักนิดหนึ่งก่อนแล้วกันนะครับสำหรับท่านที่เรียนลายมือด้วยกันจะได้ศึกษาไปด้วยนะครับ คือเวลาเรียนลายมือปุ๊บเนี่ยผมจะให้มีตารางอยู่2ตารางก็คือตารางที่เป็นตารางพยากรณ์รายเดือนนะครับ ตารางที่เป็นตารางพยากรณ์รายเดือนเดี๋ยวผมหยิบขึ้นมาให้ดูนะครับ หน้าตาจะเป็นอย่างนี้เราก็ได้ทำกันอยู่แล้วนะครับว่าแต่ละคนที่มาดูลายมือหรือมาพยากรณ์ลายมือผมจะกำหนดช่วงเวลาให้หมายว่าก็เอามาจากวันเดือนปีเกิดนะครับพอจับวันเดือนปีเกิดมาตั้งเช็คตามปฏิทิน100 ปีแล้วเราก็จะได้ช่วงเวลาพยากรณ์ก็คือ เดือนเกิดเริ่มจากวันที่เท่านี้ไปสิ้นสุดเท่านี้นะครับวันเดือนถัดไปก็จะเริ่มวันที่เท่านี้ไปสิ้นสุดวันที่เท่านี้ เป็นอย่างนี้นะครับเป็นอย่างนี้ แต่ละคนก็จะได้ตารางไป12เดือนเลยนะครับไป12เดือนแล้วก็จะมีคำพยากรณ์กำกับไปให้ด้วยนะครับก็สีดำๆนี้ก็เป็นเหมือนด่านเป็นราศีที่เราจะเข้าไปเจอก็ดูจากในช่วงของเนินในมือนั่นแหละนะครับคำพยากรณ์ก็จะดูจากเส้นในมือที่ประกอบกันนะครับอันนี้คือตารางที่เป็นตารางรายเดือนทุกคนที่มาเรียนก็จะได้เรียนแล้วก็ได้ฝึกทำแล้วก็ได้เอาไปใช้จริงๆกับตัวเองกับผู้ที่อยู่ใกล้ตัวเพื่อเป็นการฝึกฝนหลังจากมีความแม่นยำแล้วก็ค่อยว่ากันนะครับไปลองพยากรณ์ดูทีนี้ว่า เราก็กลับเข้ามาในมือเนี่ย คือในช่วงอีกตารางหนึ่งที่เราจะคุยกันก็คือตารางที่เป็นลักษณะของตารางพยากรณ์รายปีนะครับตารางพยากรณ์รายปีหลายท่านก็อาจจะ จำได้ไปแล้วบางท่านก็อาจจะยังงงอยู่นะครับสำหรับท่านที่เรียนใหม่ๆเดี๋ยวผมเอามาทวนให้นิดหนึ่งก็ได้นะครับ กับการตารางพยากรณ์รายปีจะเป็นอย่างนี้นะครับก็คือในรอบแรกเนี่ยอายุจาก1ปี ไปถึง14ปีนะรอบที่2ก็คืออายุ15ปี2เดือนไปถึง28ปี รอบที่3ก็จากอายุ29ปี2เดือนไปถึง42ปี รอบถัดมารอบที่4ก็คืออายุ29ปีไปถึง42ปีนะ29ปี2จาก29ปี ไปถึงโน่นแหละนะครับ29 42ปี ทีนี้โอเคละทีนี้เข้ามาอยู่ในช่วงนี้พอดีนะครับภรรยาผมท่าน อายุ ตอนนี้อยู่ในช่วง44ปีนะครับอยู่ในช่วง44ปีก็คือจริงๆก็เขาจะโชคดีทางอายุ43นั่นแหละนะ43เนินจันทร์ดี44เส้นหลักทรัพย์เส้นมรดกดีเส้นโชคลาภดี45ก็ยังดีอยู่เพราะว่ามีเส้นพุทธสวยอย่างเงี้ยนะครับ3ปีต่อเนื่องถึงนี่เลยปี46ก็คืออายุ มาเกี่ยวข้องกับเนินหลักทรัพย์เนินหลักทรัพย์ดีก็จะได้อีกอย่างเงี้ยนะครับ ทีนี้ เรามาดูนะครับว่าในมือของภรรยาผมมีอะไรที่น่าสนใจอย่างนั้นนะครับก็คือท่านที่มาเรียนลายมือด้วยกันก็เคยจับมือดูอยู่เหมือนกันนะครับ ทีนี้เดี๋ยวผมให้ดูตารางปีสักนิดหนึ่งนะตารางปีก็คืออย่างนี้แหละนับอย่างนี้แหละนะครับนับก็คือ1ตอนนี้ภรรยาผมอายุ13ปีไอ้14ปีก็คืออยู่ในช่วงนี้อยู่ในช่วงของเนินอังคารสูงหรือเนินราหูเนี่ยนะครับซึ่งเป็นเนินโชคลาภนะครับลองไปดูในมือท่านสักนิดหนึ่งแล้วกันนะครับว่าเป็นยังไงนะครับ เดี๋ยวผมขยับภาพกลับมาที่ 3ก็อยู่ในช่วงนี้นะครับ45ก็อยู่ในช่วงนี้จริงๆมันก็คาบเกี่ยวกันอยู่แล้วนะครับทีนี้ว่าโอเคในช่วง44ปีเนี่ยคือมันไม่ได้44ปีล้วนๆหรอกมันก็44ปีถึง44ปี6เดือนเห็นไหมครับ44ปี44ปี4เดือนนะตั้งแต่44ปีถึง44ปี4เดือนก็ประมาณนี้แต่นี้พอเรามาดูในมือจริงๆเราก็ต้องดูประกอบกัน2มือนะครับ พอดีทางภรรยาผมท่านมีเส้นนี้นะครับเส้นนี้นะครับคือเป็นเส้นโชคมรดกโชคลาภเนี่ยเข้ามาตอนนี้มาชนกับเส้นอาทิตย์ที่เด่นตรงตำแหน่งนี้นะครับ นะมีเส้นตำแหน่งอันนี้ก็เป็นเส้นโชคอีกเส้นหนึ่งเหมือนกันที่ในช่วงของเดือนเกิดหลังเดือนเกิดมันหน่อย ตรงนี้เป็นเส้นพุธที่ลากต่อเนื่องมานะครับอาจจะมีช่วงต่อเนื่องกันอยู่ตรงนี้นะครับ อันนี้ก็เป็นเส้นพุธที่เป็นโชคลาภได้อีกเช่นกันนะครับ อันนี้คือมือฝั่งนี้นะทีนี้ช่วงมันอยู่ตรงนี้พอดีพอดีอายุ44เพราะฉะนั้นอายุ44เนี่ยเป็นช่วงที่มีโชคลาภมีหลายๆอย่างเข้ามานะครับมีหลายๆอย่างเข้ามาในชีวิตก็เป็นเรื่องที่ มันก็เกิดขึ้นอย่างนั้นจริงๆนะครับ
ครับซึ่งในข้อเท็จจริงนั้นทางภรรยาผมท่านก็ได้รับการ ตอบแทนหรือผลตอบแทนในเรื่องของ เงินเดือนค่าจ้างในเรื่องของผลตอบแทนในเรื่องของอะไรที่มันเกี่ยวข้องกับลักษณะของการทำงานนะก็เป็นช่วงเวลาที่ เหมือนกับได้รับมรดกโชคลาภอีกเช่นกันนะครับซึ่งก็จริงๆผม ก็คงพูดอะไรมากกว่านั้นไม่ได้นะครับก็คือมันก็เป็นความลับของกิจการของบริษัทเขานะครับแต่ว่าเอาเป็นว่าเป็นช่วงเวลาที่ดีเป็นช่วงเวลาที่ได้รับผลตอบแทนที่ ค่อนข้างจะเป็นที่พอใจนะครับ แล้วก็เป็นมรดกที่มันสืบเนื่องได้ อีกทางหนึ่งด้วยเช่นกันนะครับ ครับก็เป็นเรื่องที่แปลกนี่ก็ถือว่าเป็นมรดกอย่างหนึ่ง ของการดำเนินชีวิตอีกเช่นกันนะครับเป็นเขาเรียกว่าเป็นเส้นมรดกเป็นโชคลาภการที่ได้มรดกคำว่ามรดกหรือโชคลาภเนี่ยมันก็มาจาก1สามีภรรยา 2บิดามารดา3นี่แหละจากภารกิจหน้าที่การงานคือได้โอกาสได้ตำแหน่งหน้าที่และได้เงินเดือนที่สูงขึ้นหรืออะไรที่มันรู้สึกว่ามันเป็นลักษณะของการมีโชคมีลาภหรือเป็นลักษณะที่เป็นมรดกโชคลาภได้ด้วยอีกทางหนึ่งเหมือนกันนะครับ ครับดูว่าคลิปนี้จะยาวไปสักนิดหนึ่งนะครับก็เดี๋ยวไปต่ออีกสักคลิปหนึ่งแล้วกันนะครับเพราะว่าดูมันจะยาวเกินไปเดี๋ยวไปดูรายละเอียดในคลิปหน้านะครับว่า ในแต่ละช่วงที่เรามาพยากรณ์เนี่ยมันจะมีเกี่ยวข้องเป็นเดือนเป็นปีเป็นช่วงเวลาอย่างไรนะครับเดี๋ยวไปติดต่อในคลิปถัดไปอีกสักคลิปนึงแล้วกันนะครับสักครู่เดียวครับ